หลังจากวันเวลาผ่านไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงวันที่สี่แล้วนะครับ แล้วเราก็เดินทางมาตามนัดนะครับ หลังจากเราทำการอบรมออนไลน์ไปแล้วนั้นนะครับ <coughs> เอ่อก็เตรียมเอกสารนะครับ ก็จะเป็นใบผ่านการอบรมออนไลน์หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ ใบจองจองคิวนะครับ ใบจองคิวว่าเราจะมาอบรมไอเราจะมาทำใบขับขี่วันไหนนะครับสองอย่างนะครับ แล้วอย่างที่สามก็คือเป็นใบขับขี่ที่ หมดอายุแล้วนะครับ อย่างที่สี่ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็มาถึงวันที่สี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปสำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรี เพื่อมา ทำใบขับขี่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการอบรมแล้วก็จองคิวไว้แล้วนะครับ ดังคลิปวิดีโอที่แล้ว สำนักงานขนส่งชลบุรีนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปสว่าง มาแต่เช้านะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่บรรยากาศก็คือยังคนยังไม่เยอะนะครับ ปกติเนี่ย แทบจะหาที่จอดไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ยังหาที่จอดไม่ได้นะครับ มันจะมีด้านข้างนะครับ พอเราเข้ามาถ้าเกิดว่าหาที่จอดรถไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ มันจะมีลานดินด้านข้างนะครับ ไว้สำหรับจอดรถ แล้วก็มีเต็นท์ที่เขารับทำพรบต่อภาษีนะครับ รับเดินงานบัญชีงานทะเบียนให้เรานะครับ มาจอดตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นป่าก็กว้างอยู่ มาแต่หัววันก็ที่จอดจะเยอะครับ ปกติถ้าเกิดมา สายๆนะครับลานนั้นจะเต็มหมดเลย หรือว่าช่วงนี้เป็นเพราะโควิดด้วยหรือเปล่าเนาะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในสำนักงานขนส่งกันเลย
ตอนนี้ผมก็อยู่ในร้าน ขายอาหารตามสั่งนะครับ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายอาหารตามสั่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารมา สามารถมากินที่ขนส่งได้เลยนะครับ เป็นภาพบรรยากาศด้านข้างของสำนักงานขนส่งนะครับ
พอขึ้นมาบนตึกแล้วนะครับ ก็นำเอกสารทุกอย่างมายื่นที่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำนะครับ และสิ่งที่ ประชาสัมพันธ์แนะนำผมในวันนี้นะครับ ก็รับเอกสารจากประชาสัมพันธ์ไปยื่นช่องหมายเลขเจ็ดแล้วก็รับจากช่องหมายเลขเจ็ด ไปยื่นห้องทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย
และตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในห้องทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ อันนี้ผมก็ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ในการต่อใบขับขี่แต่ละครั้งต้องทดสอบ สภาพสายตานะครับ ก็จะเน้นสายตาและสมองนะครับ ว่าเราพร้อมที่จะต่อ ใบขับขี่ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนมันจำเป็นนะครับ ในห้องทดสอบสมรรถภาพนะครับ <coughs> จะมีอยู่สามจุด จุดที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ จุดที่สองก็คือตรงนี้ จุดที่สามก็คือตรงนี้ แต่ละพื้นที่แต่ละสำนักงานขนส่งผมว่าน่าจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับชลบุรีก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ ที่อื่นๆก็คงไม่หนีห่างกันเท่าไหร่นักนะ ผมว่าน่าจะใกล้เคียงนะครับ เราจะมาเริ่มกัน ในขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ ยืนเรียงแถวนะครับ เขาก็จะมาทายสีเรานะครับว่าสายตาเราสามารถแยกแยะสีได้หรือเปล่านะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างเขาจะมาแตะตรงนี้เราก็แดงนะครับ อันนี้เหลืองเขียวนะครับ เหลือง เขียว เหลือง แดงอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราตอบข้อนี้ไป ตอบได้นะครับ ก็คือผ่านนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ เหมือนจะมีการทดสอบสองอย่างอยู่ในเครื่องเดียวนะครับ อันนี้ผมจะเอาแป้นเบรกมาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้ง่ายต่อการเข้าใจ แต่จริงๆแล้วมันจะมีสายต่อมา เราจะนั่งอยู่ตรงแป้นเบรกกับแป้นแป้นคันเร่งนะครับ อันนี้ก็คือคันเร่ง อันนี้ก็คือเบรก นะครับ เราจะใช้ขาขวาเพียงอย่างเดียวนะครับ อันนี้เขาจะให้ทดสอบขับ โดย เปรียบเสมือนเราว่าเราขับรถเกียร์ออโต้อยู่ นะครับ พอเราขึ้นนั่งเครื่องตรงนี้นะครับ ให้เราเหยียบตรง ถ้าเกิดว่าไฟเขียวขึ้นปุ๊บ นะครับ ไฟเขียวตรงนี้จะเห็นไหมครับ เกิดไฟเขียวดับอย่าเพิ่งเหยียบนะครับ ไฟเขียวขึ้นปุ๊บให้เรา เหยียบคันเร่งตรงนี้นะครับ เหยียบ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 ไปเรื่อยๆนะครับ พอไฟไฟแดงขึ้น ครับ ไฟเขียวมันจะดับนะครับ ไฟแดงขึ้น ให้เรารีบเหยียบเบรกเลยนะครับ เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมา ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวแดงๆเม็ดแดงๆสามเม็ดข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทั้งหมดมันจะมีหกหรือเจ็ดเม็ดเนี่ยครับ มันจะสิ้นสุดตรงนี้ สมมติว่าเราเหยียบเบรกไม่ทันนะครับ เครื่องมันจะร้อง เราต้องทำการทดสอบใหม่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันแดงขึ้น สองสาม เม็ด มันยังไม่ถึงจุดสูงสุด ก็แสดงว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ผ่านนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ผ่านไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราทำการเหยียบคันเร่งแล้วเหยียบเบรกให้ทันไฟแดงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ท่านมาสังเกตตรงนี้ เสาสองต้นเนี่ยครับ เสาสองต้นมันจะมีปุ่มกด ให้เสาต้นนี้ ถอยหลังไปแล้วก็เดินหน้ามาครับต้นนี้มันจะอยู่นิ่งๆนะครับ โดย ถ้าเกิดว่าเรามองด้านข้างนะครับ สมมุติว่าเรามองด้านข้างนะครับนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาจะนั่งอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ เราอยู่ข้างหน้าตู้ก็คือฝั่งนี้นะครับ ให้เรากดให้ เสาต้นนี้นะครับ มันเดินหน้า ไม้มันเสมอต้นนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดกดเลยมาอย่างนี้ ไม่ผ่านนะครับ ต้องทดสอบใหม่นะครับ หรือว่ากดเลยมาอย่างนี้ต้องทดสอบใหม่นะครับ ก็คือ เจ้าหน้าที่เขาจะเริ่มต้นให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดเดินหน้ามาให้มันตรงกันนะครับ ถ้าตรงปุ๊บก็คือผ่านนะครับ แต่มองอย่างนี้มันจะเหมือนง่ายนะครับ แต่เวลาทดสอบจริง เราจะอยู่หน้าตู้ ซึ่งมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ เราจะอยู่หน้าตู้เราจะเห็นมุมมองนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าตู้เราจะเห็นมุมมองแบบนี้นะครับ ก็คือต้นนี้ นะครับ มันจะมองเหมือนมันมันหลอกตาครับ ก็คือ สมมติว่าอยู่ข้างหลังก็อยู่ประมาณนี้ ปรับมาปรับมายังไงให้มันเท่ากัน นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ มันจะเท่ากัน แต่บางทีถ้าเกิดว่าเราสายตาไม่ดีนะครับ มันจะเหมือนหลอกตานะครับ มันจะดูยากนะครับ สมมุติว่าท่านทำขั้นตอนนี้สำเร็จ อ่าก็คือผ่านไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือโซนนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เขาให้เรามองทาง ทางเฉียงเฉียงนะครับ ตาเหล่ดูนั่นเอง เครื่องมือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องมือที่เขาใช้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะกดแล้วแต่เขาจะเลือกนะครับว่า จะให้ตรงนี้ก็คือเป็น center ให้มองไปตรงกลางนะครับ เนี่ยให้เรามองเขาจะให้เราเอาสันจมูกใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มองตรงเข้าไป ก็ให้เราใช้หางตาดูนะครับว่า สีอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รู้สึกจะทดสอบอยู่ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับ อันนี้เราก็ตอบเขียวนะครับ อันนี้ก็ตอบเขียวเหมือนกันนะครับ แดง เหลือง แดง เหลือง เขียวอะไรประมาณนี้ครับก็ผ่านนะครับหลังจากผ่านจุดจุดนี้เสร็จปุ๊บก็ ไปถ่ายถือใบ ที่เขาเซ็นรับรองว่าเราทดสอบผ่านนะครับกลับเข้าไปทำถ่ายรูป ทำใบขับขี่ได้เลยนะครับแต่สำหรับของผมต้องไปต่อนะครับเนื่องจากว่า เป็นใบขับขี่ทุกประเภทสาธารณะด้วยนะครับต้องไป ถือ เอกสารที่ทางกรมขนส่งทางบกเขาออกให้นะครับไปตรวจสอบประวัติที่กองพิสูจน์หลักฐานสองชลบุรีนะครับใช้เวลาตรวจสอบประวัติสี่สิบห้าวันทำการนะครับหลังจากสี่สิบห้าวันทำการเสร็จปุ๊บผมถึงจะต้องถือเอกสาร ที่กองพิสูจน์หลักฐานสองให้ไว้นะครับมาถ่ายรูปทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรีต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันเพียงเท่านี้ในการ ต่อใบอนุญาตขับรถนะครับ
ดูคลิปวิดีโอเสร็จอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ